การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตอน หลักฐานแสดงการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศบรรพกาล จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่ออธิบายหลักฐานที่ใช้บ่งบอกการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก เรามาลองพิจารณากราฟแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกตั้งแต่ปีคศ 500 ถึงปีคศ 2000 กันนะคะ เส้นสีเขียวในกราฟนี้แสดงอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่คำนวณได้จากหลักฐานต่างๆ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนั้นแสดงอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกที่ได้จากการตรวจวัดจริงด้วยเครื่องมือ ซึ่งถ้าสังเกตดูแล้วนะคะ ก็จะพบว่ากราฟเส้นสีน้ำเงินนั้น ซึ่งแทนอุณหภูมิที่ได้จากการตรวจวัดจริง เพิ่งมีมาเมื่อประมาณกี่ปีคะ จะเห็นว่าเพิ่งมีมาเมื่อ100 กว่าปีนี้เองนะคะ ดังนั้นแล้วนักเรียนคิดว่านักวิทยาศาสตร์ทราบข้อมูลภูมิอากาศและอุณหภูมิอากาศก่อนที่จะมีเครื่องมือในการตรวจวัดจริงได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาลองหาคำตอบกันค่ะ นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้หลักฐานทางธรณีวิทยา ซึ่งได้บันทึกลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาต่างๆ เช่น การศึกษาสิ่งที่พบในแท่งน้ำแข็งของพืดน้ำแข็งที่สะสมตัวในเขตขั้วโลก ลักษณะธรณีสัณฐาน ซากสิ่งมีชีวิตที่สะสมตัวร่วมกับตะกอนในทะเลสาบและทะเล สิ่งที่พบในหลักฐานทางธรณีวิทยาเหล่านี้นะคะ ที่นำมาใช้ในการคาดคะเนสภาพแวดล้อมบรรพกาลเพื่ออธิบายภูมิอากาศบรรพกาลนั้น เรียกว่าตัวบ่งชี้ เช่น แก๊สในฟองอากาศที่ถูกกักเก็บไว้ในแท่งน้ำแข็งที่ได้จากการขุดเจาะพืดน้ำแข็ง แท่งน้ำแข็งนั้นได้จากการขุดเจาะพืดน้ำแข็งที่เกิดจากการสะสมตัว และแปรสภาพของหิมะบริเวณอุณหภูมิอากาศหนาวเย็น เช่น บริเวณขั้วโลก บริเวณยอดเขาสูง เมื่อทำการขุดเจาะพืดน้ำแข็งขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะได้แท่งน้ำแข็งที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ ซึ่งในแต่ละชั้นนั้นอาจมีสีหรือความหนาที่แตกต่างกัน เนื่องจากชนิดและก็ปริมาณของฝุ่น เถ้าภูเขาไฟ ละอองเรณู รวมถึงแก๊สชนิดต่างๆ ที่ถูกกักเก็บไว้ในระหว่างที่เกิดการสะสมตัว ซึ่งอนุภาคและแก๊สเหล่านี้จะถูกนำมาเป็นตัวบ่งชี้ถึงสภาพแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศในช่วงเวลานั้นๆ โดยนักวิทยาศาสตร์จะวิเคราะห์ชนิดและปริมาณแก๊สที่อยู่ในฟองอากาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแก๊สเรือนกระจก รวมทั้งองค์ประกอบอื่นของอากาศ เช่น ฝุ่น เถ้าภูเขาไฟ ละอองเรณู ที่ตกลงมาพร้อมกับหยาดน้ำฟ้า และสะสมตัวอยู่ในชั้นน้ำแข็ง และนำข้อมูลดังกล่าวนะคะ มาเชื่อมโยงกับอุณหภูมิอากาศในอดีต จากข้อมูลข้างต้นทำให้เราทราบว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศตั้งแต่บรรพกาลจนถึงปัจจุบัน และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นวัฏจักร แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในปัจจุบันนะคะ มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้น ซึ่งส่งผลมาจากการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของบรรยากาศและพื้นผิวโลก ที่นอกจากจะเกิดจากธรรมชาติแล้วยังเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์อีกด้วย การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้สมดุลพลังงานของโลกเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศนั้นจะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและมนุษย์อย่างไร และจะสร้างความตระหนักให้ทางภาครัฐและภาคประชาชน ในการร่วมมือกันหาแนวทางในการชะลอการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้อย่างไรนั้น เรามาศึกษากันต่อในวีดิทัศน์ถัดไปค่ะ